รองคู่เอกของรายการศึกเกียรติเพชรครับโดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับ เก็บค่าดูได้ สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของพิชิตศึกชอพัชรพลเจอกับดากี้ลูกมะขามหวานครับ เบี้ยวลูกมะขามหวานครับถอดมงคลให้กับทางด้านของดากี้ฟอร์มล่าสุดนี่เอาชนะทางด้านของเจ้ายอดสยามชอโชคอำนวยมาที่สนามมวยจิตเมืองนนท์ครับไลฟ์ทีวีถ่ายทอดสดส่วนทางด้านของพิชิตศึกนะครับหรือว่าเพชรโพสีเกียรติประพัฒน์ เอาชนะคะแนนน้องบีสิทธิ์สารวัตรจีรพงษ์มาสองไฟติดนะครับ พันเอกพงษ์พันธ์รัตนสุนทรครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับปล่อยตัวมาในยกที่สามครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ทางด้านของพิชิตศึกต่อ สามหนึ่ง โอต่อแพงครับ พยายามเด้งตีครับโอ้โหเจอเหลี่ยมนี้ของดากี้เข้าไปครับพิชิตศึก ดากี้นี้สดแรงขึ้นมานะครับส่วนพิชิตศึกก็เรียกว่าเก๋ากึกครับ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสีเสื้อ มาอยู่กับท่าน พลเรือโทนะครับพัดท่านเจ้ากรมสวัสดิการทหารเรือครับมีรุ่งศักดิ์เดวี่ให้การดูแลอยู่ เข่าครับดากี้ตีซ้ายครับ ประเภทว่าบูสู้มันหยดติ๋งแหละครับดากี้รู้มะขามหวานครับ โอ้แข้งขวาปลายปลายเท้าพิชิตศึกถีบขวาไว้โอ้โหดักแทงเข่าซ้ายสวยครับ เด้งตีเข่าขวาครับดากี้ ตีซ้ายตีขวาครับ เสียบซ้ายครับดากี้ครับแน่ดากี้ครับอาศัยลูกขยันครับ ไม่รู้จักเจ็บไม่รู้จักกลัวแล้วครับดากี้ครับโอ้โหเจอแข้งซ้ายของพิชิตศึกดากี้แทงเข่าก็หมดยกครับ โอ้มันหยดติ๋งครับมวยคู่นี้ นี่ครับดากี้ครับคือไฟที่เจอกับเจ้ายอดสยามนี่แม่ป่าชุนครับ ชอบใจครับชอบใจครับแบบนี้ ไฟที่เจอกับยอดสยามเนี่ยดากี้ก็โดนเยอะนะครับหนึ่ง สอง สามโดนเยอะมากครับ แล้วมาเร่งปลายยกสี่ครับแซงผ่านครับอาศัยร่างกายครับ คือโดนแล้วทนได้ครับ แต่ว่าคู่ต่อสู้นี่ โดนแล้วถอด ปล่อยตัวยกที่สี่มาครับสู้ได้ดีเหลือเกินนะครับตลาดหลักทรัพย์นี่ลดเหลือลงมาครับลดหวบภาพ ดากี้เสียเปรียบเหมือนเดิมนะครับพิชิตศึกต่อ สามสอง ครับ แต่ว่าอนาคตดีครับทิศทางของราคาต่อรองอ้าวแม่ตีเขาแต่ตัวเองขาอ่อนล้มไป เดินต่อครับดากี้เจอถีบพิชิตศึกโอ้โหดักแทงเข่าซ้ายครับ นี่แหละครับสองแรงบวกด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไม่โดนนะครับโดนเยอะครับ เข่าต่อเข่าครับเสียบขวาไปครับดากี้ เด้งตีซ้ายครับดากี้ครับตีไม่หยุดครับพิชิตศึกแม่พลิกเหลี่ยมมาตีเข่าซ้ายครับพันเอกพงษ์พันธ์ครับแยกออกมา เดินลุยต่อครับ ถีบขวากำปั้นขวาถากหูไปนิดเดียวครับแทงเข่าซ้ายตีขวาโต้ เสียบซ้ายครับตีขวาครับพิชิตศึก ต้องขยันสู้แล้วครับพิชิตศึกครับแหมครับดากี้ก็ตีทักท่านะครับไม่มีแต่งตัวนานครับ อ่าไม่ต้องแต่งตัวแล้วครับมวยข่าวอาแล้วครับพิชิตศึกต้องโต้ครับ โอ้โหอาแล้วครับดากี้ตีตีขวาครับตีซ้ายครับ พลิกมาตีเข่าซ้ายดากี้โต้ด้วยซ้าย เดินต่อครับ ดักแทงเข่าซ้ายสวยครับพิชิตศึก คือจังหวะดักแทงของพิชิตศึกนี่คือเจ็บๆนะครับ แต่ว่าดากี้ไม่แสดงอาการนะ เสียบเสียบครับกรรมการแยก เนี่ยครับนักมวยก็ต้องอย่างนี้ครับต้องสู้ครับ คือต่อก็ได้เชียร์รองก็ได้เชียร์ครับไม่ใช่ว่าแม่ออกลูกแอค แอคเยอะไปหน่อยมันผิดเวทีนะครับบนเวทีนี่ต้องออกอาวุธอ่าพลิกมาแทงซ้ายดากี้แทงซ้ายพิชิตศึกโต้ด้วยขวา ตีขวาครับ ตีขวาครับอ้าว โต้โหสามเข่าครับ ตีสี่เข่าไปแล้วครับโอ้ห้าเข่าครับโอ้โหเอาแล้วครับสถานการณ์ดีขึ้นครับดากี้ โอ้ไปยืนให้เขาตีนะครับทางด้านของพิชิตศึกครับ โอ้ไม่สู้ดีแล้วครับตอนนี้ชำเลืองมองเวลาด้วยครับ โอ้โห นี่แหละครับโดนตีสี่ห้าทีแล้วไม่มีโต้ครับ โอ้ข้ามฝั่งแล้วนะครับตอนนี้แทงขวาครับดากี้อ้าวเจอตัดล่าง ต้องขยันนะครับพิชิตศึกอยากได้ชัยชนะต้องขยันครับ มวยไทยปัจจัยแวดล้อมหลายอย่างเนี่ยครับเดินชนไม่หยุดครับดากี้ตีซ้ายพิชิตศึกโต้ด้วยขวาครับ ตีซ้ายครับตีซ้ายครับตีเข้าไปครับ ตีขวาก็ได้ครับแม่พิชิตศึกตีขวาดากี้มาซ้ายครับพิชิตศึกไปซ้ายดากี้ซ้ายซ้ายครับ พิชิตศึกขวาครับโอ้โห ลุยต่ออ้าวแข้งขวาครับพิชิตศึกถีบขวาไว้ดากี้เตะได้เตะไปเตะได้เตะไปจับในแล้วตีได้ไม่ได้ ยังครับเจอซ้ายของพิชิตศึกดากี้ตีขวาครับตีซ้ายครับ แล้วเป็นมวยรองด้วยครับหมดยกครับ และเป็นมวยรองด้วยและเชียร์มันแหละครับแบบนี้ครับโอ้โหสภาพแวดล้อมครับคุณผู้ชมครับ จังหวะจุดเปลี่ยนของเกมเนี่ยน่าจะอยู่ที่ในช่วงกลางยกสี่นะครับ เจ้าพิชิตศึกไปยืนรับเข่าสี่ห้าเข่ายกสุดท้ายครับปล่อยตัวมาครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ดากี้พลิกมาเป็นต่อ ห้าสอง ครับ สถานการณ์ชิงดำแบบที่ดากี้ได้เปรียบ กรรมการพงพันธ์ครับแยกออกมา เดินลุยต่อครับ ตีขวาครับพิชิตศึกโต้ด้วยขวาครับต้องขยันหน่อยครับพิชิตศึก สถานการณ์ตัวเองนะเป็นรองครับ กองเชียร์ของดากี้กระโบกให้เดินนะครับถีบขวานำครับนี่แหละครับโอ้ยหมัดกับเข่าครับ โอ้โหคู่ขี้คู่ขี้มากมวยคู่นี้ ภาคเดียวไม่พอครับ ต้องมีฉายซ้ำครับ หนังดีฉายซ้ำบ่อยๆไม่เป็นไรครับไม่เบื่อครับ ไอ้ประเภทขาดท่อนนี่แหมแล้วไปต่อน้ำหนักนี่แฟนมวยก็พอจะจินตนาการได้ ตีซ้ายไปครับดากี้ตีซ้ายตีขวาคืนครับพิชิตศึก ดากี้เด้งตีขวาครับตีขวาโอ้โห ต้องจับตาดูนะครับทางด้านของดากี้ลูกมะขามหวานครับ ทรงมวยไม่สวยนะครับแต่ว่าแข็งแรงครับ มวยยุคใหม่เลยครับแบบนี้ครับอ่านะครับพิชิตศึกตีขวาราคาไว้ ดากี้ก็รัดตี ยังลุยต่อครับ ปลายยกสุดท้ายละ แทงขวาครับดากี้ ตีซ้ายครับ ตีเข่าซ้ายครับ ถีบขวาไว้ จากแทงไม่ได้ครับดากี้ถึงตัวครับโอ้พอขึ้นคอปุ๊บนี่ดากี้ดูครับดูแกจับตีแล้วได้เปรียบครับนี่ครับตีขวาตีซ้าย โอ้โห ถูกใจครับกองเชียร์ของดากี้ลูกมะขามหวานครับทีมงานอ้วนเมืองนนท์ด้วยแข้งขวาครับอ้าวโอ้ยไปตัดล่างล้มครับ ไปกันใหญ่เลยครับแบบนี้ แข้งซ้ายครับของพิชิตศึกครับ โอ้โหเบี้ยวลูกมะขามหวานครับอบตเบี้ยวออก action ดีใจเลย เดี๋ยวต้องมาดูคะแนนครับคะแนนสามท่านข้างล่างนี่ก็มีทางด้านของขวัญรัตนรังสีมนัสนิมณีและเกล็ดไกลเกลาเกลี้ยงครับ สี่สิบเก้าต่อสี่สิบแปดนะครับแล้วก็ชูมือไปที่ทางด้านของดากี้ลูกมะขามหวานครับแซงระห่ำเดือดครับ